มัครตัว EB3 นี้ได้ไหมได้ค่ะ มันก็จะ balance กันพอดีเลย คุณจบงานจากที่ สมมุติคุณจบจากไต้หวันออกมา คุณพักผ่อนที่ไทยปีหนึ่งอะพอปีที่ 5ย่างเข้าปีที่ 5 สถานทูตเรียกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เสร็จคุณคุยเกี่ยวกับรายละเอียดว่าคุณไปทำงานที่ไหน อยู่บริษัทอะไรชื่ออะไรอยู่รัฐไหน ปุ๊บเรียบร้อยสัมภาษณ์เสร็จให้คุณ ทีนี้ค่ะ คุณบิน คุณก็กลับบินเข้ามาในอเมริกาเลย มาถึงขั้นตอนแรกก็คือหาที่อยู่อาศัย แล้วก็ ใกล้กับที่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ในระหว่างนี้ก็จะรอ เอกสารต่างๆ ก่อนที่จะเข้างานประมาณนี้นะคะ คุณมีบุตร สามารถติดตามได้ไหมได้ มีภรรยาสามารถพ่วงติดตามได้ไหมได้ ได้แบบครอบครัว แต่คนในครอบครัวไม่สามารถ พ่วงติดตามคุณได้นะคะ อย่างเช่นเป็นคุณแม่ของคุณนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ พ่อแม่หรือญาติพี่น้องไม่สามารถแอดเข้าร่วมใบเขียวครอบครัวตัวที่คุณทำได้นะคะ ตัวนี้จะครอบคลุมแค่คุณภรรยาและบุตรเท่านั้น หรือคุณสามีแล้วก็บุตรในระหว่างที่สมัครคุณต้องอยู่น้องต้องไม่เกิน 15 ปีอะค่ะ เพราะในระหว่างรอเคสมันก็จะประมาณ 5 ปี จะจบที่อายุ 20 พอดีกว่าวีซ่าจะออก น้องก็ยังไม่เกิน 21 น้องก็จะบินมากับคุณพ่อคุณแม่ได้เลย มาถึงปุ๊บน้องก็จะได้เอกสารทุกอย่างเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยใบเขียว คุณภรรยาที่ติดตามสามีมาก็จะได้ใบเขียวเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องทำงานที่เดียวกับสามี คุณสามารถหางานอื่นทำได้เลย เพราะคุณไม่ได้ติดแท็กและสัญญา คนที่มีแท็กและสัญญาก็คือสามี ที่ต้องทำงานกับบริษัทที่ตกลงเซ็นทรายสัญญากันมา1 ปีที่นั่นให้จบตาม เป้าหมายที่เซ็นกันมา แต่คุณสามารถหางานทำตามร้านอาหาร ทำเชฟ ทำครัว ทำได้หมดเลย คุณจะทำร้านเล็บ ทำผม ทำเปิดร้านอาหาร ทำธุรกิจได้หมดเลย นี่คือสิทธิ์ของคุณ เพราะคุณไม่ได้ติดสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณอยากเรียนต่อทำอะไรทำได้หมดเลย ก็จะประมาณนี้ EB3 ให้โอกาสดีๆ ให้อนาคตกับเราสามารถสมัครไว้ได้ไหมได้ อันนี้เป็นงานถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเป็นงานด้าน ขาดแคลนที่ไม่มีคนทำจริงๆในสหรัฐ เขาถึงแจ้งแล้วมีงานตัวนี้ขึ้นมานะคะ พวกงานต่างๆ ไม่ก็คือเขาดำเนินการไว้หมดแล้วผ่าน USCS มาหมดแล้วก่อนที่จะมาถึงมือหรือก่อนที่เราจะสมัครได้ เขาก็จะสัมภาษณ์เราอีกรอบนึงอยู่ดี ก่อนรับบัตรเขียวจาก EB3 ต้องผ่านการสัมภาษณ์ไหมหลายคนที่ยื่นฟอร์มนะคะ I-1485 เนี่ยพี่นกนะคะ หรือคุณอยู่เที่ยวอยู่คุณยัง happy มีความสุขอยู่ สามารถทักหาพี่นกได้ พี่นกมี ช่วยดำเนินการนะให้นะคะเหมือนกัน คุณสมบัติในการสมัคร EB3 เนาะคร่าวๆเลย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้ว อายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นภาษานะคะ ระดับ B1 B2 ต้องพูดภาษาได้ระดับ B1 B2 นิดนึงเนาะประมาณนี้แล้วก็สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย ถือวีซ่า immigration ชนิดไหนก็ได้ แต่วีซ่าต้องห้ามขาดในขณะที่คุณอยู่ ต่างแดนหรือคุณทำงานอยู่ประเทศไหนๆก็ได้แล้วแต่คุณมีสิทธิ์สมัครได้หมด คุณอยู่ทั่วโลกคุณสมัครได้ นะคะ EB3 ตัวนี้พอคุณหมดสัญญางาน tax ที่คุณทำอย่างเช่นคุณทำงานอยู่ไต้หวันตอนนี้ คุณติด tax มาทำงานเพิ่งเซ็นสัญญาไป 4 ปี คุณสมัครตัว EB3 นี้ได้ไหมได้ค่ะ มันก็จะ balance กันพอดีเลย คุณจบงานจากที่ สมมุติคุณจบจากไต้หวันออกมา คุณพักผ่อนที่ไทยปีหนึ่งอะพอปีที่ 5ย่างเข้าปีที่ 5 สถานทูตเรียกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เสร็จคุณคุยเกี่ยวกับรายละเอียดว่าคุณไปทำงานที่ไหน อยู่บริษัทอะไรชื่ออะไรอยู่รัฐไหน ปุ๊บเรียบร้อยสัมภาษณ์เสร็จให้คุณ ทีนี้ค่ะ คุณบิน คุณก็กลับบินเข้ามาในอเมริกาเลย มาถึงขั้นตอนแรกก็คือหาที่อยู่อาศัย แล้วก็ ใกล้กับที่ทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ในระหว่างนี้ก็จะรอ เอกสารต่างๆ ก่อนที่จะเข้างานประมาณนี้นะคะ คุณมีบุตร สามารถติดตามได้ไหมได้ มีภรรยาสามารถพ่วงติดตามได้ไหมได้ ได้แบบครอบครัว แต่ คนในครอบครัวไม่สามารถ พ่วงติดตามคุณได้นะคะ อย่างเช่นเป็นคุณแม่ของคุณนะตอนนี้ก็ไม่ได้ พ่อแม่หรือญาติพี่น้องไม่สามารถ add เข้าร่วมใบเขียวครอบครัวตัวที่คุณทำได้นะคะ ตัวนี้จะครอบคลุมแค่คุณภรรยาและบุตรเท่านั้น หรือคุณสามีแล้วก็บุตรในระหว่างที่สมัครคุณต้องอยู่น้องต้องไม่เกิน 15 ปีอะค่ะ เพราะในระหว่างรอเคสมันก็จะประมาณ 5 ปี จะจบที่อายุ 20 พอดีกว่าวีซ่าจะออก น้องก็ยังไม่เกิน 21 น้องก็จะบินมากับคุณพ่อคุณแม่ได้เลย มาถึงปุ๊บน้องก็จะได้เอกสารทุกอย่างเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยใบเขียว คุณภรรยาที่ติดตามสามีมาก็จะได้ใบเขียวเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องทำงานที่เดียวกับสามี คุณสามารถหางานอื่นทำได้เลย เพราะคุณไม่ได้ติด tax และสัญญา คนที่มี tax และสัญญาก็คือสามี ที่ต้องทำงานกับบริษัทที่ตกลงเซ็นทรายสัญญากันมา1 ปีที่นั่นให้จบ ตาม เป้าหมายที่เซ็นกันมา แต่คุณสามารถหางานทำตามร้านอาหาร ทำเชฟทำครัวทำได้หมดเลย